โอ้เด็กๆน่ารักมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกกับคุณลุงก็ออกมาทำภารกิจข้างนอกพื้นที่นะคะ แล้วก็เลยแวะเยี่ยมห้องเรียนของเด็กๆนะคะ ที่เขามาเรียนทุกวันเสาร์ที่นี่นะคะ โอ้ มีกิจกรรมที่น่าสนใจ เยอะเลยนะคะ ตอนนี้ คุณ ไม่ทราบค่ะว่าคุณครูจะเรียนจะสอนภาษาจีนแล้วก็ภาษาเกาหลีด้วย <laughs>
อ้าว
พอดีมาวันนี้ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ มาเจอรถเกี่ยวข้าวด้วยนะคะ ดูมุมนี้ดีกว่านะคะ เกี่ยวเสร็จแล้ว เกี่ยวเสร็จแล้วรถก็กำลังกลับแล้วนะคะ รถเกี่ยวข้าว ดู ท้องนาทุกวันนี้สบายจังเลยนะคะ พี่น้องทำนาแบบสบายๆเอ่อน้ำนะคะ เดี๋ยวป้าซูมให้ดู ถึงแม้ว่าน้ำในแปลงนาจะเยอะเพราะว่าฝนตกทุกวันเลย แต่พี่น้องก็ไม่ได้กังวลกับการที่จะลุยน้ำเกี่ยวข้าว แล้วก็ใช้เวลานานมาก เพราะว่าต้องหัก ตอฟางเพื่อที่จะให้เขาเป็น ที่วางของฟ่อนข้าวนะคะ อ่าเมื่อก่อนนี้จะทำแบบนั้นเลย แต่ตอนนี้อู้เขาสบายมากเลย เอารถเกี่ยวแล้วก็รถรถเกี่ยวอ่าชนิดที่เกี่ยวเมื่อสักครู่นี้ก็ ไม่ต้องไม่ต้องให้ เอ่อคนตามเก็บถุงข้าวนะ เขามีถุงข้าวแพ็คเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็ บรรจุใส่ในรถเลยในรถเกี่ยวนะคะ โอ้โห เทคโนโลยีนี้ก็ ทันสมัยแล้วก็ทำให้ พี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาทำนาได้ง่ายขึ้นสบายขึ้นเมื่อสักครู่นี้เห็นฝูงนกบินโฉบลงมาไปไหนแล้วล่ะ ก็คงจะมาหากิน กินเขียดกินปลากินอะไรที่ เอ่อพอเกี่ยวข้าวออกแล้วก็มองเห็นแบบนี้เนาะเออ แต่ว่าตอนนี้แสงจ้ามากเลยไม่เห็นอะไรเลย โอ้จะมองเห็นหรือเปล่าเนี่ย อ่า แต่ดูแบบ แสงจ้าๆนวลๆนี้ก็แล้วกันนะคะ ว้าว ตอนนี้ก็ คุณลุงพาร้องเพลงเนาะเป็นดนตรีให้เด็กๆ โอ้มี เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย อยู่ตรงโน้นก็มีนะคะ ตอนนี้กำลังนมัสการพระเจ้ากับพี่น้องนะคะ
มีที่บางแห่ง ฉันไป ไม่ได้ แต่ฉันแน่ใจ ในท่านผู้หนึ่ง พระเจ้าเที่ยงแท้แท้ในใจในชีวิตฉัน
ด้านในเป็นผู้ใหญ่นะคะ แต่ว่าข้างนอกก็เป็นนักเรียนนะคะ ที่กำลังเรียนหนังสือภาคพิเศษ วันเสาร์กันนะคะ ตอนนี้พี่น้องก็กำลังเริ่มทยอยมากันนะคะ วันนี้เรามีการประชุมพิเศษนะคะสำหรับวันนี้มี โทษนะคะ
อ่า คุณพระเจ้าเนาะ เอาเพลงใส่แค่เพลงหนึ่งเนาะก่อนเราติด
เอาเวลานี้ค่ะ
เวลานี้ บทที่
ข้อที่อันเพื่อนที่สี่ค่ะ
ที่สี่